Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a beam in the.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP Automax อีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับเจ้า Vios Gen 3 นะครับผมนะครับกับเซตโปรโมชั่นนะครับยอดฮิตของทางร้านเลยนะครับผมนะครับสำหรับ Vios Gen 3 คันนี้นะครับผมเข้ามาเลือกใช้ เซตโปรโมชั่นของทางร้านนะครับผมจะมีประกอบไปด้วยโช้คสตัดนะครับยางแล้วก็ล้อแม็กนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ในเซตนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมวันนี้นะครับลูกค้านะครับอยากได้ความนุ่มนวลหน่อยนะครับผมนะครับ เลือกใช้ตัวโช้คสตัดเป็น Caribbean Fin RS นะครับโช้คระบบ monotube นะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับปรับค่าแข็งอ่อน32 ระดับกันเลยทีเดียวนะครับผมกับ Caribbean Fin RS นะครับประกัน 2 ปียาวๆนะครับล้ออยากได้สาย clean นะครับจัดไปนะครับ Pro One นะครับสีขาวนะครับงาน Yusta นะครับผมสเปค 15กว้าง7 ออฟเซ็ต35 นะครับ ยางนะครับนุ่มนวลนะครับเลือกเป็นตัว Bridgestone RE004 นะครับ 195 50 R15 นะครับ เซตโปรโมชั่นของทางร้านนะครับผมหล่อจบครบเนียนแน่นอนนะครับกับล้อยางโช้คนะครับผมนะครับ คันนี้นะครับ <coughs> เข้ามาให้เราจัดการจัดทรงหล่อๆให้นะครับ การติดตั้งปรับเซตโช้คสตัดที่เรานะครับติดตั้งโดยช่างผู้มีความชำนาญนะครับดังนั้นท่านจะได้ทรงที่ท่านต้องการนะครับตามการใช้งานของท่านนะครับแล้วก็ feeling การขับขี่ที่ดีนะครับผม รับรองนะครับเราตอบโจทย์ให้ท่านได้แน่นอนนะครับผมนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ของเราเป็นเครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะครับติดสถานที่ได้มาตรฐานนะครับติดตั้งด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับ ครับผลงานการันตีเรามากกว่า 1,000 คันแน่นอนนะครับการติดตั้งปรับเซ็ตโช้คสตัดจัดทรงนะครับผมนะครับ คันนี้นะครับผมจัดล้อยางโช้คนะครับสาย clean หล่อๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้จัดทรงประมาณไหนนะครับแล้วจะออกมาประมาณไหนนะครับไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ใช้ Vios Gen 3 กันนะครับ นะครับสำหรับเจ้า Caribbean Fin RS ใน Vios Gen 3 นะครับเป็นโช้คสตัดอีก1ตัวนะครับที่ผมมองว่าในราคาหมื่นกว่าบาทผมว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับผม นะครับ นี่คือล้อ Pro1 นะครับงาน Yusta นะครับสีขาวนะครับลูกค้าอยากได้ สวยๆ clean นะครับ HP Automax จัดให้นะครับ การประกอบใส่ถ่วงของเรานะครับ ทำด้วยความระมัดระวังนะครับนี่นะครับดูนะครับ Pro1 นะครับโอ้โหขึ้นยางกับ RE004 นะครับแก้มสวยนะครับผม ดอกสวยนะครับคุณภาพเน้นๆแน่นอนนะครับมาที่เรานะครับ คุณภาพดีราคาเหมาะสมนะครับ สำหรับล้อถ่วงยางฟรีลมไนโตรเจนตลอดอายุการใช้งานนะครับที่เรานะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซตเสร็จไปแล้วนะครับอีกหนึ่งที่ลูกค้าให้ความมั่นใจนะครับมาทำที่เรากันเยอะมากนะครับ นั่นคือนะครับร้านของเรามีเครื่องตั้งศูนย์ไว้บริการลูกค้าเลยนะครับผมหลังจากการติดตั้งปรับเซตทุกครั้งนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดอีกหนึ่งอย่างนั่นคือการตั้งศูนย์เก็บความละเอียดของค่ารถนะครับผมนะครับดังนั้นเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงทุกครั้งนะครับควรตั้งศูนย์เก็บทุกครั้งนะครับ เพื่อให้การขับขี่ที่ดีขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็ ช่วยลดอาการกินยางของรถด้วยนะครับผมถ้าเราติดตั้งโช้คสตัดนะครับไปแล้วแล้วไม่ตั้งศูนย์จะทำให้ รถมันกินยางนะครับพวงมาลัยมันไวนะครับขับไม่ค่อยเนียนเท่าที่ควรนะครับผมนะครับเครื่องตั้งศูนย์ของเราเป็นเครื่อง ตั้งศูนย์ที่ได้มาตรฐานนะครับผมเป็นลิฟต์แบบฝังพื้นนะครับตัวเซ็นเซอร์จับล้อเป็นแบบจับยางนะครับช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กของท่านนะครับช่างของเรามีความชำนาญมากกว่า10 ปีนะครับในการตั้งศูนย์รถ และอีกอย่างหนึ่งสำคัญนะครับเรามีความถนัดในการจัดทรงรถเตี้ยนะครับดังนั้นเราจะ ตั้งศูนย์ให้ท่านนะครับจบเนียนแน่นอนนะครับรถอยู่ในสายตาท่านตลอดนะครับรถไม่ห่างสายตาท่านไปไหนนะครับสามารถดูความละเอียดในการทำงานได้เลยนะครับ สำหรับเจ้า Vios Gen 3 คันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับทรงหล่อๆสายคลีนทรงซิ่งๆแบบนี้นะครับคันนี้นะครับจัดทรงที่หน้านะครับความสูง 51.5 เซนติเมตรนะครับผมหลังอยู่ที่ 52 นะครับผมวัดจาก ขอบล้อด้านล่างถึงซุ้มด้านบนนะครับเป็นการจัดทรงที่หน้า 51.5 หลัง 52.5 นะครับ 52 นะครับ ตัวล้อเลือกเป็นตัว Pro1 นะครับสีขาวงาน Yusta สเปค 15 กว้าง 7 ออฟเซ็ต 35 นะครับยาง 195 50 R15 นะครับ Bridgestone RE004 นะครับ ยางดีมีคุณภาพ treadwear 220 นะครับใช้งานได้ซิ่งได้นะครับตัวโช้คสตัดนะครับเน้นความนุ่มนวลนะครับเก็บรอยต่อถนนได้ดีเลือกเป็น Caribbean Fin RS นะครับโช้คระบบ monotube ประกัน 2 ปีนะครับปรับ 32 ระดับนะครับติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญจากร้าน HP Automax นะครับ ก็จะทรงประมาณนี้เลยนะครับผมใช้งานสบายๆนะครับขับนุ่มๆนวลๆนะครับผมนุ่มหนึบนะครับตัวนี้บอกเลยนะครับคุ้มเงินที่เสียไปแน่นอนนะครับผม นะครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ Vios Gen 3 สายคลีนคันนี้นะครับผมนะครับงบประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับจบหล่อเนียนแน่นอนนะครับ HP Automax จัดให้ครับผม ครับ ท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่หรือรุ่นอื่นๆที่อยากจัดเซตโปรโมชั่นแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาทาง Line ID นะครับแฟนเพจ Facebook HP Automax นะครับทางเบอร์โทรนะครับหรือทาง ช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ HP Automax ด้วยนะครับเราจะนำแนวทางการแต่งรถนะครับมา แนะนำนะครับแล้วก็เป็นแนวทางให้ท่านหลายๆรุ่นนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ Vios Gen 3 สายคลีนจัดทรงหล่อๆเนียนๆนะครับ feeling เป๊ะๆนะครับผมนะครับ กับ HP Automax นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามร้าน HP Automax นะครับสวัสดีครับ